ทุกวันนี้ถ้าคุณเคยสั่งของจาก Shopee หรือ Lazada คุณก็อาจเคยเกี่ยวข้องกับบาบาโดยไม่รู้ตัวนะ แต่รู้ไหมว่าหุ้น Alibaba เคยเป็นดาวรุ่งของโลก และวันนี้กลับราคาดิ่งจนหลายคนไม่กล้าแตะ เกิดอะไรขึ้นกับยักษ์ใหญ่จากแดนมังกร ทรัมป์ สองจุดศูนย์ เกี่ยวอะไรกับบาบาด้วย แล้วมันยังน่าลงทุนไหม พี่ภพ
นี่คือเรื่องราวของจักรพรรดิอีคอมเมิร์ซที่ขึ้นถึงจุดสูงสุด แล้วโดนพายุทั้งจากในและนอกประเทศ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหุ้นบาบ้าแบบถึงแก่น
พี่ภพทำไมคนทั้งโลกถึงเคยบอกว่าบาบ้าคือ Amazon บวก Google บวก Netflix ของจีนได้เลยค่ะ
เพราะ Alibaba เริ่มต้นจากห้องเล็กๆ ที่หังโจว โดยแจ็คหม่าคนเดียว แต่สร้างอาณาจักรที่ครอบคลุมทั้ง e-commerce Cloud Computing Logistics Fintech และ Digital Media เรียกได้ว่าเหมือนรวบยักษ์ใหญ่ทั้ง ห้า ในอเมริกามาไว้ในร่างเดียว
ว้าว แล้วเขาได้เงินจากไหนอะขายของอย่างเดียวเหรอ
ไม่ใช่แค่ขายของนะเฟิร์น จริง ๆ Alibaba ไม่สต็อกของเองเลย เขาหาเงินจากค่าธรรมเนียมจากร้านค้า ค่าโฆษณา บริการคลาวด์กำไรปีละหลายแสนล้านหยวน แต่วันนี้กลับถูกตีมูลค่าต่ำเหลือเชื่อเลย
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยน ทำไมจากหุ้นฮีโร่กลายเป็นหมีเฝ้าร้านแบบนี้
จุดเปลี่ยนใหญ่คือคำพูดเพียงหนึ่งครั้งของแจ็คหม่า เขาวิจารณ์ธนาคารจีนกลางเวที แล้วรัฐบาลจีนไม่พอใจ ผลคือแอนท์กรุ๊ปถูกสั่งหยุด ไอ พี โอ Alibaba ถูกปรับธุรกิจโดนตรวจสอบหมด
โอ้โห ขนาดใหญ่ระดับนั้นยังโดนแบบสายฟ้าพลาดเลยนะ
ใช่ครับ มันทำให้ตลาดโลกเริ่มตั้งคำถามว่า ถ้ารัฐบาลจีนเข้ามาคลุมหนักแบบนี้ ความมั่นคงของธุรกิจจีนจะยังไงต่อ
แล้วทรัมป์เกี่ยวอะไรกับ Alibaba ล่ะ พี่ภพ
โดนัลด์ ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง นโยบาย America First อาจกลับมาหนักกว่าเดิมด้วย เช่น อาจสั่ง delist หุ้นจีนออกจากตลาดอเมริกา อาจขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน ซึ่งผู้ขายใน Alibaba โดนตรงๆ หรือแม้กระทั่งบล็อกบริการคลาวด์ของจีนจากฝั่งตะวันตกได้อีกด้วย
เหมือนบาบ้าจะเจอทั้งพายุนอกพายุในเลยเนาะ แล้วตอนนี้บาบ้าถูกมองเป็นหุ้นถูก แต่มันถูกเพราะอะไรอะคะ
ถูกเพราะความเสี่ยงสูงครับ แต่ถ้าเรามองว่าบาบาคือบริษัทที่ยังมีกำไรดี เติบโตได้ในจีน เอเชีย ตะวันออกกลาง ก็อาจเป็นโอกาสของนักลงทุนสาย value investor ได้
แต่อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณไม่เข้าใจจีนจริง ๆ อย่าหวังจะเข้าใจ Alibaba
ใช่เลย หุ้นจีนไม่เหมาะกับคนที่หวังกำไรเร็ว แต่มันอาจเหมาะกับคนที่เข้าใจความเสี่ยงและมองไกล
สุดท้าย บาบ้าคืออะไร คือยักษ์หลับ หรือคือลูกระเบิดทางการเมืองคะ
อาจเป็นทั้งสองอย่างครับ อยู่ที่คุณมองและรับความเสี่ยงได้แค่ไหน แต่ที่แน่ ถ้าทรัมป์ สองจุดศูนย์ กลับมา พายุลูกใหญ่กำลังจะมาอีกแน่นอน
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Money Tales แล้วพบกันตอนหน้า คุณอยากให้เราเจาะหุ้นไหน ฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ
กับหุ้นและโลกที่คุณต้องเข้าใจก่อนจะลงทุนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ